อนาคตที่บ่งบอกถึงความตั้งใจว่าเราจะทำอะไรนะคะ ปกติแล้วเราจะใช้ going to future อยู่แล้วนะคะ เช่นนะคะ สมมุติว่าเราตั้งใจที่จะออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ I'm gonna go out for dinner tonight. I'm gonna go out for dinner tonight. ซึ่งอันนี้นะคะเป็นอนาคตที่ตั้งใจจะทำใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะครูจะมีตัวอย่างของสิ่งที่เดิมนะคะ เราตั้งใจจะทำค่ะ แต่สุดท้ายไม่ได้ทำเพราะว่ามีปัจจัยอะไรบางอย่างนะคะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้นะคะ เราก็ใช้ going to แบบเดิมเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่า verb to be ที่จะใช้นะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นอดีตนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะใช้ได้ 2 ตัวนะคะ ก็คือคำว่า was หรือว่า were ค่ะอย่างประโยคเดิมนะคะ เราจะเล่าว่าเดิมเนี่ยเราตั้งใจที่จะออกไปทานข้าวข้างนอกใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเราโทรไปเช็คแล้วร้านอาหารนั้นปิด เราก็เลยไม่ได้ไป ก็จะเปลี่ยนเป็นประโยคแบบนี้นะคะ I was gonna go out for dinner, but then I called the restaurant. It was closed. สิ่งที่เราตั้งใจนั้นไม่ได้ทำนะคะ หรือว่าเราตั้งใจเดิมนะคะ ที่จะบอกเขาเรื่องนี้ แต่สุดท้ายแล้วเราก็เปลี่ยนใจก็คือไม่ได้บอกนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น I was gonna tell him, but then I changed my mind. I was going to tell him, but then I changed my mind. ถ้าพูดแบบนี้นะคะ สรุปก็คือไม่ได้บอกนั่นเองค่ะ ความตั้งใจที่เดิมนั้นน่ะเราตั้งใจว่าจะทำแต่สุดท้ายมีปัจจัยบางอย่างทำให้เราไม่ได้ทำนะคะ ก็จะใช้ verb to be ใน verb ช่องที่ 2 นะคะ แล้วก็ going to future ค่ะ เราไปใช้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ